ครับสวัสดีครับ พบกับผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคิน รัตนะนะครับ คลิปนี้จะพามาชมนะครับที่ดินสำหรับทำการเกษตรนะครับ เป็นที่ดินที่หลุดจากการขายฝากนะครับโฉนดพร้อมโอนนะครับปัจจุบันไม่ติดภาระผูกพันใดๆทั้งสิ้นนะครับ ที่ดินที่จะพามาชมในวันนี้นะครับอยู่ในเขตพื้นที่บ้านโกรกมะขามป้อม ตำบลทับรั้งอำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมานะครับ แปลงของเรานะครับจะเป็น ไร่ยูคาลิปตัสบริเวณนี้นะครับ ดูภาพมุมสูงของเราประกอบได้ อยู่ห่างจากถนนคอนกรีตนะครับ เข้าไปยังตัวหมู่บ้านโกรกมะขามป้อมนะครับมาประมาณ200 เมตรนะครับจะเป็นถนนสาธารณะนะครับ จุดที่ผมยืนอยู่บริเวณนี้จะเป็นถนนสาธารณะนะครับ อยู่ติดกับบ้านสวนนะครับมีสระน้ำนะครับของเพื่อนบ้านนะครับ ถนนสาธารณะนะครับ ปัจจุบันไม่มีคนสัญจรนะครับจะมีสภาพค่อนข้างรกนะครับบริเวณนี้นะครับ ในระหว่างของกรมที่ดิน จะเป็นทางสาธารณประโยชน์นะครับตามโฉนดที่ดินของเราเลยนะครับ รถยนต์สามารถเข้าได้นะครับ เข้ามาจนถึงหน้ารถของเรานะครับ เข้ามาตาม ขอบสระนะครับจะเป็นถนนสาธารณะนะครับ ด้านนี้นะครับจะเป็น ถนนคอนกรีตนะครับ อยู่ห่างจากแปลงที่ดินของเราไปประมาณ200 เมตรนะครับ แปลงของเราจะอยู่ ห่างจากวัดศรีบุญเรืองนะครับมาประมาณกิโลครึ่งนะครับห่างจาก โรงเรียนบ้านหนองยางนะครับ มาประมาณ2กิโลนะครับ ห่างจากตัวเมืองโคราชนะครับมาประมาณ55กิโลเมตรนะครับสำหรับ ตำแหน่งแปลงที่ดินของเรานะครับ อยู่ในเขตพื้นที่ของ อำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมานะครับห่างจากบริเวณ CJ Supermarket นะครับ ใกล้ๆกับอบต.ทับรั้งนะครับ ห่างจากแปลงที่ดินของเราไปประมาณ6กิโลเมตรนะครับ แปลงของเราจะเป็นไร่ยูคาลิปตัสทั้งหมดเลยนะครับด้านนี้จะเป็นทางด้านทิศเหนือนะครับ ยาวตรงไปจนสุดต้นยูคาลิปตัสนะครับประมาณ225 เมตรนะครับ ด้านทิศตะวันออกนะครับ จะอยู่บริเวณนี้นะครับ ยาวประมาณ 40 เมตรนะครับดูภาพมุมสูงประกอบได้นะครับเนื่องจาก แปลงนี้เป็นไร่ยูคาลิปตัสนะครับขออนุญาตยืน ถ่ายทำนะครับบริเวณ ตรงขอบสระบริเวณนี้นะครับซึ่งเป็นถนนสาธารณะนะครับ แปลงนี้สามารถมารังวัดนะครับ มารังวัดตรวจสอบแนวเขตนะครับทำถนน สาธารณะนะครับ ปรับถนนสาธารณะเข้ามาผ่านหน้าแปลงที่ดินของเราได้นะครับ บริเวณนี้จะเป็นถนนสาธารณะนะครับ ผ่านหน้าแปลงที่ดินของเรา อยู่ติดกับ สวนมะพร้าวนะครับจะมีบ้านสวนอยู่ด้านหน้านะครับ ไฟฟ้าประปานะครับอยู่ด้านหน้านะครับ ถนนคอนกรีตนะครับที่เห็นรถวิ่งเมื่อสักครู่นี้นะครับ ด้านนี้จะเป็นสระน้ำของเพื่อนบ้านนะครับ เป็นที่ดินที่หลุดจากการขายฝากนะครับ เนื้อที่เกือบ8ไร่นะครับขายยกแปลงในราคา 750,000 บาท นี่นะครับด้านนี้จะมี บ้านสวนของชาวบ้านนะครับอยู่บริเวณนี้ด้วยนะครับ มีสระน้ำนะครับ บริเวณนี้สามารถขุดสระเก็บน้ำไว้ใช้ได้นะครับสามารถเจาะน้ำบาดาลขึ้นมาใช้ได้ด้วยนะครับ ดินดีนะครับมีความอุดมสมบูรณ์ ด้านนี้เป็นถนนสาธารณะนะครับ แปลงของเราจะเป็นไร่ยูคาลิปตัสนะครับขายพร้อมกับต้นยูคาลิปตัสนะครับสามารถ ตัดไปจำหน่ายได้เลยนะครับ ขายไม่แพงด้วยนะครับยูคาลิปตัส เกือบเต็มพื้นที่นะครับเกือบ8ไร่นะครับ7ไร่3งาน60ตารางวา บริเวณนี้จะเป็นถนนสาธารณะนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปชมบริเวณทางเข้านะครับ จะเป็นถนนลูกรัง ตรงไปจะเป็นหมู่บ้านนะครับบ้านโกรกมะขามป้อมนะครับ ของเราจะอยู่ก่อนถึงตัวหมู่บ้านนะครับ ห่างจากวัดศรีบุญเรืองมาประมาณกิโลครึ่งแค่นั้นเองนะครับ เป็นวัดขนาดใหญ่นะครับของตำบลทับรั้ง นี่นะครับคือถนนที่เข้ามายังแปลงที่ดินของเรานะครับ เป็นถนนคอนกรีตครับไฟฟ้าประปาอยู่ด้านหน้านะครับ บริเวณนี้เจาะน้ำบาดาลมาใช้ได้นะครับไม่ต้องใช้ประปาก็ได้นะครับ เหมาะสำหรับ ซื้อเก็บไว้ให้เช่าทำการเกษตรนะครับให้ชาวบ้านบริเวณใกล้เคียงเช่าทำการเกษตรได้นะครับ ดินดีนะครับดินดี เจาะบาดาลได้ ขายยกแปลงเพียง 750,000 บาทแค่นั้นเองนะครับเนื่องจาก ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินที่หลุดจากการขายฝากนะครับ เจ้าของต้องการขายทิ้งนะครับในราคาถูกๆเลยนะครับเนื้อที่เกือบ8ไร่ ขาย 750,000 บาทแค่นั้นเองนะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ